ตัดง่าย ตัวเครื่องพร้อมใช้งานไม่ต้องต่อให้เสียเวลา แนะนำเลื่อยโซ่ก้านยาว The Boss เลื่อยโซ่ต่อก้านยาว ตัดแรง ตัดหนาได้ ตัดท่อนไม้ขาดได้สบายๆ ตัดกิ่งไม้ใหญ่ขาดได้ง่าย ไม่มีสะดุด ใช้งานต่อเนื่องได้นาน ตัวเลื่อยปรับองศาการตัดได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ปรับความยาวก้านได้ถึง สาม ระดับ ยาวสูงสุด สองร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร ด้ามน้ำหนักเบา วัสดุคุณภาพดี แข็งแรง มีบังใบขนาดใหญ่ ป้องกันอันตรายจากการตัดไม้ กำลังไฟ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า โวลต์ แรงตัดสูง ด้วยมอเตอร์ทองแดงแท้ เทคโนโลยีจากญี่ปุ่น แบตเตอรี่ สี่จุดศูนย์ แอมป์ อึดสุดๆ อุปกรณ์ภายในชุดแถมฟรีไปเลย แบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อน และสายชาร์จ Fast Charge หนึ่ง ชุด ราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพิ่มแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อนเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท สนใจสินค้า inbox